แล้ว
เรามีน้ำผึ้งป่าบริการเต็มที่
สุดยอดเลย
อ่าให้ไปเด็ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่า อ่าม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 า
โอ้จับไม่ได้อีกอะ
อายุ ขอบคุณครับแม่ผมลงไปก็ค่อยถ่าย
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวมีแล้ว อ่าต่อไปกอง เป็นพี่โจเนาะโอ้ขอบคุณครับ
เออ
เอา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  ฮ่า
บันไดมีสูงก็ว่าขึ้นเนาะ
การ
เออส่งต่อครับส่งต่อ
ส่งต่อ
ผู้ใดกระทางเถอะ
ส่งต่อให้ใครดีโอ้โหอ๋อมาเล่นดนตรีช่วย
มาตีกลองได้เลยเหรอ
เอานักร้องขึ้นนักเลงเดี๋ยว
เอ้ยอย่าอย่าอย่าให้ไมค์ตัวนี้
ขอ
เดี๋ยว
ขอเพลงแม่เสกโลโซ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวได้ได้ให้ลองอยู่เดี๋ยวตัวนี้ต้องดูแลก่อน ครับ คือตอนแรกเขาจะให้ผู้หญิงขึ้นเรื่อยๆแต่เขามารัดคิว ตามตามคิวเขาก็มีอยู่นะ มันก็เลยจะทำให้งานเราเละเลยทีนี้
ป่านนี้จะเป็นอย่างกูคิดถึงแม่ไง
มึงจะคิดถึงอะไรตอนนี้
เกิดก็เกิดไปสิกูคิดถึงแม่อะไรของมึงอีหัวเขา
มึงลงมามึงได้ยินไหมเนี่ยหน่อยเขาสั่งมึงลงมา
ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร หอมดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน
ยังไม่ถึงคิว
มึงเป็นอะไรอีหัวเขา
จะเป็นคิวคือน้องๆผู้หญิง เอส พี ก่อน นะครับ น้องๆผู้หญิง เอส พี ก่อนแล้วก็เป็น
เอาได้แล้วได้ได้ไหมมาแล้ว
สหครับสห
เอาโจมาเป็นโจ มาแม่
เอาสรุป
โอ้อยากลองแล้ว อ่ะ
เดี๋ยว
งั้นจะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้เพลงหนึ่งก่อนก่อนที่จะเข้าจริงจัง
เออเอา
ครับ
เปิดไปหลายรอบแล้วเอา พี่โจกับพี่นุกจะมา
เพลงอะไรครับผม
ร้องเพลงให้ชมหนึ่งหนึ่งเพลงอ่านะครับเชิญครับผม
ครับ โอ้ย
เอาอย่าสูบเนผู้ยามกาแมวดำ